สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่สี่ตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนทัวร์นะครับอยู่ที่บ้านดอนยานางนะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมบ้านดอนยานางนะครับ นะครับเกิดจากลำน้ำพานนะครับสีปล่อยน้ำมาจากเขื่อนลำปาวล้นตะลิ่ง นะครับขึ้นมานะครับล้น ล้นตะลิ่ง นะครับเรียกว่าเกิดเป็นน้ำแก่งนะครับขึ้นมาท่วม ไร่นาแล้วก็หมู่บ้านนะครับ นะครับสีเป็นจังใดเดี๋ยวที่พาพี่น้องเบิ่ง นะครับ อืม อันนี้เพิ่นลงไปหยัง ฮะ เพิ่นเอาเอาเรือมาซอยบ่
เอาเรื่องมาซอย
เอาไปจอดนี่บ่หรือที่ให้พุ่น
ไปใน เป็นวัดหนึ่งอยู่ในน้ำ
โอ้เอาไปเป็นวัดบ่อยู่ในน้ำท่วมเลย
กำลังท่วม
กำลังที่ท่วม ไปบ่ได้เลยบ่นี่
ไปกับเขาตั้งที่เลย
เอา มาได้กุดว่าบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ มาได้กุดว่าพุ่นบ่ เอา บ้านกุดว่าพุ่นนะ
อ่า
อันนี้ผมมาจะ
คือสมาคมว่ากุดว่าครับแต่ว่าอยู่จุดดอนจานครับ
โอ้อันว่าแม่นอันบ้านกุดว่าอยู่อันบัวขาวพุ่น
บ้านกุดว่ากับมาก็
เอามาคือเก่า มาคือเก่า เอาเรือมาซอยบ่ครับ
เนี่ย
อันนี้เรือ ของแบนเอา ฮะ เรือทองวี่ <laughs> โอ้ยผู้เข็นเรือ เรือกินเลยแล้วเนี่ย เอาไปลงเอา เอาไปลงใส่
ลงลงข้างใน
เอา น้ำทั้งพุ่นบ่ เบิ่งกันนะครับเด้อ เอา น้ำท่วมไปทางใดทางกัมพี เอาไปอีกเอาไปอีก <laughs> สมาคมร่วมใจกาฬสินธุ์กุศลแสงสงเคราะห์กู้ภัยร่วมใจจำกัด
เขากลางกิน ไปซื้อได้
โอ้สวัสดีครับน้ำท่วมทางใดเพิ่น
บ่รถแหมรถแหม
ลงไปใส่นี่
ลงไปพูนแล้วลงไปวัดพุ่นละ
โอ้เสียวเรือไปวัดบ่นี่ อืม โอ้เอาใส่ เอา บ่ท่านท่วมอยู่บ่ โอ้ บ่วิดนะครับ <laughs> โอ้ทางมาแคบเลยสวัสดีครับ เอาว่าจังได
ประจำอยู่นี่
โอ้ประจำอยู่จุดนี้นะ
ใช่มือนี่มีเท่านี้
เบิดแล้วมันเจ้ามันก็หลายอยู่แล้ว
เอา จ้าบ่นี่บ่
ครับ
เอา
มันแต่มือเจ้านี่ไหม
อ๋อ
มาแต่เช้านี่บ่
แม่น
ประจำอยู่จุดนี้บ่
ประจำที่จุดนี้แล้วก็คนไปพูดก็ไปคืนแล้วก็ไปยายพูดบางหันเพิ่นฟ้ากินเขา
หัวหน้าทีมพี่
เอาบาดนี้อีหยังอยู่หั่นว่าเอาไปกันใส่ๆอยู่หั่น
การคู่น้ำค่ะมัน
มันสิไหลคนในวัด
วัดท่านท่วมไป
อีกโดยประมาณแล้วประมาณสี่สิบเซน
เอาวัดสูงใช่บ่
สามสิบสี่สิบเซน
น้ำขนาดนี้บ่ท่วม
วัดมันอยู่ใต้แต่ว่ามันมีพนังอ้อม
ผู้อำนวยความสะดวกอดีตนายก
โอ้ อ่าครับผม
อบตนายก องค์การบริหารส่วนตำบล
ดอนสมบูรณ์
ดอนสมบูรณ์ นะครับเอาเดี๋ยวนี้ก็เป็นบุคคลสาธารณะมาซอยคือเก่า
ได้ได้มาปฏิบัติหน้าที่ประจำการอยู่นี่ตั้งแต่มือน้ำท่วมมือแรก
อืม โอ้จักมือแล้วน้ำท่วม
เอ่อตั้งแต่สินกวน
โอ้แต่ศีลก่อนแต่เขาประดับ
เออ แมนเขาปรับนี่แล้วก็ย่ามาเลย
อืม ง่ามาเลย
ครับ
นี่คือโรงเรียน
โรงเรียนนี่ก็
เบิ่งเอา <laughs> มาเบิ่งแล้ว
โรงเรียนท่านผอ.เชษก็เบิ่งแล้วเมื่อวานนี่ ครับมาดูแลแล้ว
อืม
แล้วก็สั่งหยุดการเรียนแล้วหนึ่งหนึ่งสัปดาห์แล้ว
อืม อืมนี่บ้านดอนยานานะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
แล้วแรกนี่ก็ก็มี รพสตกับหลุดผมแล้ว
อบตน่ะ
รพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ไออบตท่วมไป
อบตก็เทอมแล้ว
รวมเบิดแม่นี่เขาวัด
เอา
สำนักงานใหญ่ทั้งหมดจะตั้งอยู่ที่วัดดอนยานาง
อยู่ในวัดหมดเดี๋ยวนี้คนเต็มอยู่
ครับจังหวัด เต็มอยู่ครับตั้งศูนย์รับความเหมือน
อืม
รับรองทุกข์อยู่หัน
ช่วยเหลือ อืม
เออ เอาขอขออนุญาต
โอ้แต่เราเพิ่มลงมาปีนี้เอาเอาเลยครับตามสบาย
ขออนุญาตคุยกับพ่อหนาคุณแป๊บนึงเนาะ
ปีนี้ แห้งกว่าปีไก่
ครับ
กาสูสี
ฮะ
บ่ท่านบ่ท่านได้ถึงเลยเหยียบถึง
เรื่องเรื่องเฮานี่สิสามารถใช้ได้เป็น
ถึงปีไก่แล้วนี่
แม่นครับใช่ได้ครับ
จะได้เนาะ
อืม
ค่อยเสียรถออกไปทางพ้นซะก่อน
ครับ
ต้องให้เรื่องมือเจ้าของมา
ครับแต่ว่าวัดอยู่ไกลบ่ครับ
เราค่อย วัดนี่บ่ประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
โอ้
เฮ้ยอีกสามนี่สามครับผม
บ่ผมมาซ้ำนี่
อันนี้คือรั้วโรงเรียนนะครับเด้อแต่ว่าสิมีวัดป่าอยู่พูนครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นสิเอาเรือนะครับขนทรายไปวัดป่า เอาเพื่อสิไป อ่าเพื่อสิไป อ่าป้องกันวัดนะครับโดยเอาทรายไปอ้อมวัดไว้ไว้น้ำท่วม นะครับก็เลยเอาเรือนะครับเอาเรือโดย เอ่อ มูลนิธินะครับกุดว่าเมื่อกี้นี่เดี๋ยวอ่านชื่อแล้ว กำลังหาวิธีเอาเรือลงอยู่ครับกำลังคุยกัน ว่าสิเอาเรือลงแล้วใส่ไปจังได อืมบ่ได้อยู่บ้านกุดว่าแม่นบ่ โอ้เห็นกุดว่าเห็นมูลนิธิหนึ่งอยู่กุดว่าพุ่นนะ
แม่นครับ สำนักงานไงผมผมครับ
โอ้อยู่พุ่นบ่
ถอยถอยครับถอย แม่นครับ
อืมบ้านกุดว่าเอาเรือลงบัดนี้สิขนทรายไปได้ครับบัดนี้เด้อรถไปบ่ได้แล้ว
ไปลูก
อืม
เรีย เรีย
โอ้ยโรงเรียนบ่นี่บ่ เอามันก็ท่วมฮอดชั้นสองแล้วตัวนี้เนาะป๊าดโธ่ โอ้หลาย เดือนอยู่ได้เนาะเทื่อสิบกนี่ เอาเฮาได้แต่ง่อยง่อย หัวโรงเรียนเบิ่งแล้ว <laughs> อันนี้เดี๋ยวใส่เรือมือเจ้าไปเห็นบ่นี่
แม่นครับ
อืมเอารถไปบ่ได้ครับต้องอาศัยเรือเด้อ ใส่ทั้งหลังเห็นมูลนิธิใส่ทั้งหลังตัวใด กำลังเสียวเรือลงกำลังเสียวเรือลง อืมเอานี่ กู้ภัยกุดว่านะ สมาคมร่วมใจกาฬสินธุ์กุศลสงเคราะห์ กู้ภัยร่วมใจเอา อันนี้เอิ้นเรือหยังก่อครับ
เรือยนต์ครับ
โอ้เรือยนต์ อ๋อเรือยนต์บ่เป็นทองแบนเนาะ
เป็นท้องวี่ครับ
โอ้เป็นทองวี่นี่เครื่องใส่เครื่องยนต์ว่าตัว
เครื่องยนต์สี่สิบแรงครับ
แล่นในทะเลได้ตัวนี้
ครับผม
เป็น
แม่นปลานี่ว่าเป็นไทยทอดตลาดง่วยอยู่เป็นบ่
แม่น
นี่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ มือเศร้าลงของโพนท่องมือเศร้า คลิปหนึ่ง ถ่ายหลายส่องอยู่เด้
อันนี้มันฝนแต่เมื่อวานนี้
ใส่โทรศัพท์
เพิ่นกลับมานี่จ้ะ
เอาบ่ใส่บ่
บอก
เอาใส่น้ำกันบ่ได้นี่
ใส่น้ำกัน
เอา เบิ่งเครื่องเดียวกันบ่
ผู้เฒ่าใส่บ่ค่อยเป็นบ่มีโทรศัพท์
เอา โทรหยังมากก็สิบ่เห็นน้ำกันหมดซะบ่ซั่นน่ะ โอ้ยพุ่นหัวลอยจะพุ่นว่านี่
มื้อนี้เขาไปซอยมาเก็บกอกใส่ซอยแล้วไปกินข้าวในวัด
โอ้ อืม
ก็ได้มาส่ง
อันนี้ลูกสาวบ่เนี่ย
บ่บ่ลูกสาวคนนึงอยู่ในบ้านอันนี้หลานสาวดอก
โอ้หลานสาว ลูกสาวนี่ใหญ่แล้วคันซ้ำนี่รุ่นหลานแล้ว อ่าเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรือลงจังหน่อยได้ครับเด้ออันนี้คืออยู่ที่บ้านดอนยานางนะครับ บ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเกิดน้ำท่วม อ่าได้สิบห้ามื้อละแต่มื้อเขาประดับดินพุ่นละมา กำลังสิเอาเรือแล้วครับขนลงแล้วก็ขนทรายไปวัดเด้อ เพื่อสิไป เอาทรายไปป้องกันวัด
ลงไปมุนข้างล่างพูนกว้างๆบ่มีกำแพงเลย
แล่นถึงล้อบ่ได้บ่ <laughs> ลงขี้ดินกันใส่ล้อ ลงน้ำก็เป็นเรือ ท่านสมัยเนาะกุดว่ากู้ภัย กุดว่ากู้ภัย ภาษาจีนคือสิอ่านว่ากุดว่ากู้ภัยกันเนาะ แม่นบ่
มันเป็นตัวเม่งครับ ตัวเม่งภาษาจีนที่แปลว่าผู้ไทยครับ
โอ้ โอ้แปลว่าผู้ไทยบ่ โอ้ตัวเม่งเนาะแปลว่าผู้ไทยเด้อ อืมเอา ผู้ใดที่ เอามอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆแล้วก็ เอาลูกเอาผู้สาวไปยืนแห่บั้งไฟได้ไหมกู้ภัยเฮาได้ไหม เอาบ่ เอาแม่นี่บ่ เอาบ่ เมื่อนั้นทายออกถึงออกเรือถึงออกหยังไงได้เมื่อนั้นน่ะ
ผมเฮ็ดช่อง YouTube เพื่อนครับ
เอาบ่
ไอเอิญ Channel ครับผมฝากติดตามด้ว้ยครับ
โอ เอาไอเอิ้นบ่
แม่นครับ
กดให้หมดนั่นละนั่นไอเอิ้นนั่นบอก โอ้ไอเอิ้น
ไอเอิญ Channel ครับผู้ติดตามก็หลายครับหน่อยๆครับ
อืมเอาทั้งหลาย
ประมาณเก้าหมื่นกว่า
ทั้งที่หลายอันมอเตอร์ไซค์อัน กับผู้สาวกับหยังกับลูกกับหลานยืนหลายๆน่ะบ่ ไปไสล่ะผู้สาวสวยๆ
น้องครับพี่ต้นน้องเล็กน้อยไฟ
โอ้แต่น้องบ่อัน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 บ้านอยู่ติดถนนน่ะแม่นบ่
ครับ
โอ้เอาเอา รู้จักแล้วบาดนี้ กันบ่ทางก็บ่รู้จักกันเนาะ โอ้แต่แล่นเร็วแต่เครื่องขนาดสี่สิบแรงบ่ครับ ครับแล่นขึ้นไปทางอันเขื่อนลำปาวเด้เนาะ ก็ดีคักเนี่ย นั่นเป็นเหล็กบ่ฮะ
แม่นจ้ะ เป็นเหล็ก
บ้านรถไฟขี่ไป
จมอยู่บ่นี่จมน้ำอยู่บ่นี่
อันนี้
บ่ <laughs>
คันคนถิ่มหลายมันก็จม
อันนี้ อันนี้มาจากกุดว่าบ่ล่ะบ่
อันไหนล่ะจ้ะ
มาจากกุดว่าบ่น่ะ
บ่แล้วจ้ะมาแต่ อันนี้มันเป็นเสือลวก
โอ้เสือร่วม นี่นี่เอาเอาสนใจทางพี่ดอก ฮะ
มีสามหน่วยงานครับ
โอ้สามหน่วยงาน ร่วมใจกันกุดว่าเนาะ
อันนั้นเสือขึ้นดอยนู่น
นี่นี่นี่เอา นี่สนใจแต่พูดสวยๆนี่นะ นี่ เอาแม่นยังนั่น เราถือว่าเป็นผู้เสียสละนะครับโอ้ระวังเรื่อง รถไถเลยนะ <laughs> อืม โอ้นะครับอ่าอ่า เอาลงเอาเรื่องคือการเอาเรือลงนะครับ
อันนี้ของผม
นี่น้องๆคนได้เนี่ยครับมาจาก กุดว่าบ่ล่ะบ่
บ่ค่ะมาจากร่วมใจสมเด็จ
โอ้ร่วมใจสมเด็จร่วมใจสมเด็จดอนจานนี่เนาะ
อ่า
อืม
สมเด็จไอ้
อืมสมเด็จเด้อครับนี่เอา นี่ ออกโปกคลิปเลยนี่สวยๆนี่ <laughs> เอาเอา บ่ได้น้ำเรือละน้ำมันคนสวยๆไปละบาดนี่ เอาขึ้นลงไปไก่แต่เรือ เอาน้ำลงไปเบิ่งกันนะครับ โอ้ลงไปไปเลือกแล้วครับเรือเพิ่นจะเอาเรือลงนะครับเด้อ เพิ่นจะเอาเรือลงโอ้ ถือว่าน้ำท่วมสูงนะครับวัดผันอยู่พูนนะครับอยู่ป่าพุ่น นะครับวัดแต่ว่าเป็นดอนอยู่เป็นดอนยังสูงอยู่ แต่ว่ากัน คนเดียวใส่ลงไป อ้อมไว้ครับเพื่อบ่ให้น้ำไหลเข้า แต่สมมติว่าบ่บ่เอาทรายไปกันละไหลท่วมวัดนะครับพุ่นเอาเรือลงผมไปบ่ได้แล้วครับเพราะว่าน้ำเลิก เอากระดิท้ายพี่น้องเบื้องซ้ำนี่นะครับเด้อ เอามูลนิธิร่วมใจนะครับหลายหน่วยงานนะครับ นะของกุดหว่าสมเด็จ นี่แหละครับน้ำท่วม ครับตอนนี้ผมนครตะลอนทั่วนะครับอยู่ที่ บ้าน ดอนยานานะครับตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อนี้กลับมาบ้านนะครับบ้านดอนยานางเพื่อมาเบิง บ้านน้ำท่วมนะครับนี่ถนนสิไปบ้านนะครับน้ำท่วมเลยนั่นเป็นอนามัยนะครับ แล้วก็เป็นอบตที่ท่วมเมื่ออันนี้เป็นโรงเรียน นะครับโรงเรียนนี่ก็ท่วมสูงหลายเมตรเลยครับ ทุสั้นสองนะครับ นะครับเดี๋ยวผมมาเบิ่งป้ายโรงเรียนจักหน่อย นะครับ นะครับท่วมประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับพอประมาณจักสิบห้ามื้อแล้วนะครับ ว่าไหนก็เมื่อกี้นี่ ไปยังก็ ไปดวงบ่ โอ้นะครับไปว่าไรนะครับรถไปว่าไรนะครับถือว่าสูง ธรรมดาแล้วเป็นถนนเส้นนี้รถที่แล่นได้อ้อมบ้านเลยแต่ว่าได้นี้ไปว่าได้นะครับ นะครับอันนี้คือสภาพน้ำท่วมบ้านดอนยานางนะครับ ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อนี้วันที่สี่ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาเบิ่งป้ายโรงเรียนอะไรครับนี่ป้ายโรงเรียนนะครับโรงเรียนดอนยานางศึกษานะครับ ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ น้ำท่วมนะครับเดี๋ยวที่พาเขาเบิ่งในโรงเรียนจักหน่อยนะครับ ถือว่าท่วมสูง นะครับอันนี้บ้านเลื่อนนี่สิยกขึ้นนะครับก็เลยบ่ท่วมคันบ่ยกก็ท่วม นะครับมีประสบการณ์หลายปีก็ยก ขึ้นนะครับ ถือว่าท่วมสูงนะครับ อันนี้คือประตูโรงเรียนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งจักน้อยนะครับ โรงเรียนกับมาว่าอะไรกับปิดเพราะว่าน้ำท่วมสูง เอานี่ครับบริเวณโรงเรียนนะครับอันนี้เป็น พระนะครับพระพุทธรูปนะครับก่อนเข้าโรงเรียน นะครับ โรงเรียนดอนยานางศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด น้ำท่วมแล้วนะครับนี่เอานี่นะครับ สนามโรงเรียนนี่เลี้ยวไม่เห็นแล้วครับอาคารเรียนกับพูดแล้วครับ อืมท่วมถึงหน้าต่างสั้นหนึ่งก็ที่ท่วมหมดประมาณเมตรกว่าๆหรือเกือบสองเมตรนะครับ นี่ครับบูทผมก็ที่ ห้าสิบเส้นไปบ่ได้แล้วครับนี่ เอาซ้ำนี่เนี่ยผมอยู่นี่ประมาณจะสามสิบห้าสิบเส้นแล้ว นะครับนี่ก็คือบริเวณสนามโรงเรียนนะครับด้วย นี่นะครับเอา โรงเรียนดอนย่านางศึกษานะครับบ้านดอนย่านาง ตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ถูกปิดไปแล้วเพราะถูกน้ำท่วมนะครับโอ้โหจักว่าสอบแล้วเราไปนะครับเด้อ <laughs> โอ้ยนะครับเอาถือว่าได้รับผลกระทบครับ น้ำที่เห็นอยู่นี่มาจากเขื่อนลำปาวนะครับเพิ่นสิระบายน้ำลง ลำน้ำพ่านและลำน้ำเปล่านะครับลำน้ำพ่าน เมื่อน้ำสูงก็ได้ล้นตะลิ่งขึ้นมาเรียกว่าน้ำแก่งนะครับนี่ เรียกว่าน้ำแก่งเลี้ยวไปมันที่เป็น ขาวไปหมดเลยครับเป็นทงน้ำนะครับบ่เห็นหยังหรอกครับนี่เรียกว่าน้ำแก่งนะครับ เอาผมน้อยๆเรียกว่าน้ำแก่งท่วมบ้านแล้วเนี่ยนะครับเอามือนี่มาเบิ้งนะครับเด้อกลับมาเบิ้ง เอาพาพี่น้องมาเบิ้งนะครับบ้านเจ้าของนี่แหละครับบ้านดอนยานางนะครับ นะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมนี่แหละครับเอามาเบิ้งนะครับเมื่อนี้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ้ง นะครับว่าน้ำท่วมสูงขนาดใดนะครับอันนี้ ผมมาได้เข้าทั้งบ้านนะครับมาทางโรงเรียนนะครับก็เลยมาถ่ายโรงเรียนให้พี่น้องเบิ้งซะก่อน นะครับ เอานี่บ้านนะครับนี่บ้านนะครับเอาก็ได้ ถ่าย ป้ายโรงเรียนยังให้พี่น้องเบิ้งแล้วนะครับ เอาคงที่ท่วมอีกหลายเดือนนะครับเป็นเดือนพุ่นละครับอาจจะหมดพุ่นละพฤศจิกายนยังสิลดนะครับ นะครับ เบื้องด้านนี้ เอาเป็นเรือท้องแบนครับด้านนี้ ด้านนี้เป็นเรือท้องแบนมาจอดไว้นะครับด้านนี้ก็เป็นอาคารเรียน นะครับสมัยผมน้อยๆผมเรียนอยู่อาคารนี่แหละครับอาคารต่ำๆนี่แหละครับ แต่สมัยก่อนสิเป็นอาคารใหม่นะครับเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วเป็นอาคารปูนนะครับ เอาขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับจังไดก็ลืมด้วยครับเด้อกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ผมก็ได้หาอย่างที่แหละครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นครตะลอนทัวร์นะครับ ช่องที่หลากหลายแต่ได้สาระครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ